อ๋อ
เออเออเออ
มีหลายอย่างเออ หลายมุม
อ่าโอเคไปปิดร้านปิดร้านออกไม่มีใครซื้ออ่ะยืนไว้กระจก
ไม่มีใครซื้อเลย ส่องอย่างเดียว
กระจกแก๊งนี้ออกกระจกสามคนแรกเมื่อกี้มาเป็นกระจกอ่าวน ยืนมุมไหนก็ได้เลือกเอง
เลือกเองได้เลย
เลือกมุมเองเลือกมุมเองเลือกมุมเอง
เปลี่ยนมุมได้เปลี่ยนมุมได้เปลี่ยนมุมได้
เลือกมุมเองเป็นฉันอะฉันจะเลือกหันหลังอย่างนี้เลย
มินี่
<laughs> ไม่เป็น หยอกหยอกล้อเล่นอย่านี่ก็เชื่อฟังเดี๋ยวคนก็เดินมาเชื่อครู
เดี๋ยวคนก็เดินมา คนนี้นะ love you
อ่ะมาคนแรกอุ้ยเพนดี้แล้วเหรอสู้หน่อยแล้วกันเพราะว่ามันวนแบบเวียนไงใช่ไหมอืมมา เหนื่อยใจกับไอ้คนสองคนนี้จังเลยกระจกเครียด
กระจกกรอบอยู่นะ
สองคนไหนสองคนไหนแล้วคะครู
กระจกหรือคนสอง
ไม่รู้ของใครอ่ะแต่ถ้าเกิดเราเป็นอ่ะ
ของเราเนี่ยแหละ
เราเป็นก็คือกรอบหมด
แกรบ
เฮ้ย บ้านนี้ส่งแบบหุ่นดี
ไม่บ้านเนี้ย ท่าทางเขาได้อยู่แล้วเขาใบ้คงใบ้คำอะไรไงเขาจัดเต็มอยู่แล้วเอ
เออเราเรียนเต้นอะไรอ่ะ
อ
ถ้าเราทำอ่ะ เป็นกระจกไม่ได้เจ็บ
เออบ้านนี้เขาไม่กลัวเรื่องท่าทางเลย
นี่มีเช็ค เห็นไหมคนนี้เขาต้องซื้อไปติดโรงเรียน acting เพราะเล่นหน้าเล่นตา ตลอด
เขาทำเขาเป็นเจ้าของโรงเรียนสตูดิโอใช่ไหมอืม
ใช่ใช่
งั้นคิดเขาแพงๆถ้าเขาเลือกไปเขาน่าจะเลือกหลายบาน
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมอันนี้สอนเต้นด้วย
เออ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 
เออตื่นตื่น
เครียดอะคนที่สองมา
เออเห็นไหม
ไม่ถึงพื้นด้วย